เปิดเรื่องมานะครับก็คือจะพบกับหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อนะครับที่ชื่อว่าเทนโดอากิระเป็นหนุ่มที่เพิ่งเรียนจบได้หมาดๆไม่มีเปียกนะครับทำงานที่บริษัทนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมแต่รักแรกพบก็ได้บังเกิดขึ้นเมื่ออากิระเนี่ยได้เดินไปชนกับสาวในออฟฟิศนะครับก็คือทำของตกกันร่วงกันระนาวเลยอากิระก็ได้มองตากันปิ๊บปิ๊บนะครับแล้วก็ทำให้ปิ๊งกัน ปิดท้ายด้วยรับน้องที่ร้านเหล้าเข้าปากองค์บากเข้าสิงนะครับอากิระเนี่ยก็ดื่มเบียร์ไปมองสาวไปอย่างชิลนะครับอากิระเนี่ยต้องการทำงานให้ผลงานออกมาดีเด่นเพื่อที่ว่าจะโชว์ skill เพียวพราวให้สาวเหลียว แต่เมื่อเริ่มงานวันแรกใช่ไหมครับงานอย่างเยอะเวลาพักมีน้อย โอ ที มีเพียบนะครับก็คือเป็นบริษัทกดขี่ทั้งโดนกดดันจากหัวหน้าที่ต้องเร่งให้ทำงานให้เสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไอ้เหี้ยโคตรเร็วเร็วขนาดนี้ก็นึกว่าเอ็กซ์ซาเลสเถอะเย็ดแม่บางวันก็คือหลับคาออฟฟิศนึกว่าบริษัทแรงงานต่างด้าวนะครับในระหว่างที่อากิระเนี่ยได้หมด passion กับในบริษัทในการทำงานที่บริษัทนี้แล้วแล้วก็ได้ไปเจอสาวคนที่แอบปลื้มนะครับก็คือมีแรงอารมณ์ประมาณว่าเห็นเมียเขาเราก็เขินเมื่อได้รู้ว่าสาวคนนี้ก็คือเป็นชู้กับประธานบริษัทหลังจากนั้นมาอากิระเราก็คือสติหลุดเหม่อลอยเลยกลับไปนอนนะครับตื่นมาก็ไม่มีชีวิตชีวาไม่มีกำลังใจอยากจะไปทำงานอีกเลยในขณะเดียวกันนะครับอากิระได้กำลังจะไปชำระค่าไฟที่ใต้ตึกอากิระก็ได้รู้เลยนะครับว่าโลกนี้ได้กลายเป็นสงครามวอร์ซีไปแล้วก็คือซอมบี้มีเพียบโอ้โหมีทุกซอกทุกมุมมุมใต้ตึกบนตึกมีครบยกกระเบื้องเลยต้องบอกเลยครับว่าการที่ซอมบี้ระบาดเนี่ยก็คือสภาพบ้านเมืองก็คือเละตุ้มเป๊ะต้องให้คุณพิธามาบริหารหน่อยแล้วนะครับ
กระผม พีคัง ลิ้นเจเลียลม
อากิระเรานี่ก็ดีใจใหญ่เลยครับผมก็คือไม่ต้องไปทำงานแล้วเพราะว่าซอมบี้ระบาดอยู่อากิระเราก็กระโดดตึกเก้าเมตรยาวเก้าศอกได้อย่างชิลบอกแค่นี้อากิระเนี่ยตั้งใจจะไปสารภาพชอบกับสาวที่อยู่ออฟฟิศนะครับที่เป็นชู้กับประธานแต่อากิระเราก็จะไปสารภาพโดยไม่สนลูกใครนะครับก็คือเปิดประตูเข้าเจอประธานที่กลายเป็นซอมบี้อากิระเราก็พุ่งบวกใส่ผลักกระเด็นออกหน้าต่างไปในที่สุดนะจุดๆนั้นครับและเมื่ออากิระเจอสาวที่แอบปลื้มอยู่นะครับก็คืออากิระเนี่ยได้ทำการสารภาพไปดูกันเลยดีกว่า
ずっとずっとずっと。マジでめちゃめちゃあなたのことが大好きでした。
เมื่ออากิระบอกความในใจกับสาวที่แอบชอบอยู่ตรงหน้าที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับ ก็คือรอเหี้ยอะไรดิครับ เพ่นดิ และปิดท้ายมาโดบสปอนเซอร์อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นตามลำพังก็คือนั่งคนเดียวอย่างเงาเงาเดี่ยวเดี่ยวเดียวดายนะครับ ในเช้าวันต่อมาครับอากิระเนี่ยก็คือเปิดโหมดพ่อบ้านพ่อครัวแม่ยาชโยโหหิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือจัดบ้านเก็บโต๊ะ ถูพื้นเช็ดหน้าต่างทิ้งขยะทำหมดนะครับ ก็คือจบเสร็จก็คือมาซดเบียร์กินให้หวานชื่นใจ ขวดแรกหมดไปอากิระจะมาเบิ้ลขวดสองแต่ดันมาหมดก่อนก็คืออากิระเนี่ยต้องมารับจบซื้อเบียร์เพิ่มที่ร้านขายของชำนะครับ ระหว่างขาไปคืออากิระเนี่ยสไลด์ลงนึกว่าแมงมุมนะครับ เพื่อนข้างบ้านก็คืองงแดก เอ๊ะมึงจะไปไหนกันซอมบี้ก็เยอะขนาดนี้ อากิระก็บอกว่าผมจะไปซื้อของครับพี่พี่จะเอาอะไรเปล่า เมื่ออากิระเนี่ยถึงร้านขายของชำแล้วได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งก็จะเดินไปจูจีแต่ผู้หญิงคนนี้ก็คือไม่สุงสิงเลยนะครับ ในขณะนั้นเองอากิระเนี่ยก็เกือบได้ประสบเหตุประสานงานกับรถสิบล้อเกือบได้ออกช่องสรยุทธ์นะครับ โอ้โห เสียงดังจากการชนของรถสิบล้อก็จะทำให้ซอมบี้เริ่มมาหาอากิระและผู้หญิงคนนี้นะครับ ทั้งสองคนก็คือจึงแยกย้าย ระหว่างขากลับนะครับอากิระเนี่ยก็คือ turn จักรยานมาเป็นมอไซค์แทนนะครับ ก็คือเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเป็นคลิกอะไรกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือเจออะไร turn มาเกี้ยงนะครับ ไม่อากิระเนี่ยก็คือถึงบ้านปุ๊บก็จะเอาของที่ซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยไปฝากเพื่อนข้างบ้านนะครับ แต่พบว่าเพื่อนข้างบ้านเนี่ยก็คือถูกซอมบี้กินไปแล้ว จึงทำให้อากิระเนี่ยคิดว่า เหลือเวลาอยู่ไม่มาก อากิระเนี่ยต้องการใช้ชีวิตให้คุ้ม ต้องการทำสิ่งที่อยากทำให้ได้ครบหนึ่งร้อยอย่างนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ตัดภาพมาทางฝั่งหญิงสาวคนนี้บ้างนะครับ เวลาจะทำอะไรเนี่ย เธอจะมีการคำนวณเวลาระยะทางจำนวนซอมบี้ในการเดินทางอยู่เสมอนะครับ กูว่าจบวิทย์คณิตชัวร์ทรงนี้ และสาเหตุที่หญิงสาวคนนี้ก็คือไม่อยากสุงสิงกับอากิระด้วยเป็นเพราะอากิระเนี่ยทำตัวไม่รอบคอบนะครับ ถ้าเกิดอยู่ด้วยจะซวยแหลกตลาดแตกแน่นอน ซึ่งสาวคนนี้ก็จะมีเป้าหมายที่จะทำสิ่งที่อยากทำหนึ่งร้อยสิ่งก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้เหมือนอากิระนะครับ และชายคนนี้ก็คือเป็นตัวละครหนุ่มหน้าใหม่นะครับ ก็คือมาแป๊บเดียวก็ออกไปรบกับซอมบี้ ซึ่งผู้ชายคนนี้คือจะช่วยกลุ่มที่ลี้ภัยให้มาอยู่ในคฤหาสน์ของตนเอง และตัวเองจะปกป้องซอมบี้นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ต้องบอกนะครับว่าอาวุธแกเนี่ยมีครบอันธพาลมีพร้อมนะครับ ก็คือจัดการซอมบี้ได้อยู่หมัด ในระหว่างที่อากิระเนี่ยกำลังดู chat message อยู่นะครับ อากิระก็ได้นึกขึ้นได้นะครับว่าเคยคุยกับเทนโจไว้ ซึ่งเป็นเพื่อนในสมัยเรียน และเทนโจก็ได้แนะนำกับอากิระว่าลาออกจากบริษัทนี้ไปซะเถอะ เพราะว่ามันเป็นบริษัทกดขี่ เทนโจเนี่ยก็คืออาศัยอยู่กับในที่โรงแรมม่านรูดนะครับ พร้อมกับซอมบี้สาวที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ในขณะนั้นเองก็คือเทนโจเนี่ยก็คืออาการเหม่อลอย ข้าวไม่ได้กินมาตั้งสิบวันน้ำไม่อาบตั้งสิบปีนะครับ ก็คือเกือบจะตายพร้อมนึกถึงหน้าพระเยซู แต่จู่ๆอากิระเนี่ยก็ได้โทรมานะครับว่าเดี๋ยวไปหานะ สุดท้ายแม่งก็มาจริง ซึ่งสาเหตุที่ทั้งสองคนเนี่ยคือแยกย้ายออกจากกันก็เป็นเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะปากเสียงนิดหน่อยในอดีตนะครับ เพราะว่าในขณะที่ทั้งคู่กินเหล้ากันเนี่ยก็คือเหมือนกับเคนโจเนี่ยก็คืออวดวิชาว่าตนเองรวยแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นใส่อากิระทั้งๆที่อากิระเนี่ยก็คือ ไม่ค่อยมีอะไรดีก็คือทำงานแม่งหนัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างกับแข่งกับเซเว่นไอ้เหี้ยซึ่งอากิระก็เผลอพูดคำแทงใจไปว่าอย่ามาโม้หน่อยเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทั้งคู่ก็เลย ผิดใจกันก็เลยไม่ได้คุยกันอีกเลย ในระหว่างที่หนุ่มผมทองเนี่ยสู้สุดชีวิตไม่ขาดสาย สหายก็คือหนีไปหมดแล้วก็คือถูกซอมบี้กินไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่คนเดียว ในระหว่างนั้นเองก็คือมีเสียงระเบิดปึ้งทำให้ซอมบี้เนี่ยไป อีกฝั่งหนึ่งก็คือผมทองเนี่ยรอดตาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นฝีมือมาจากอากิระที่ทำให้ ซอมบี้ไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเขาใช้ระเบิดเขวี้ยงเข้าไป ซึ่งก็ทำให้ช่วย เทนโจสำเร็จเหมือนกันนะครับ และทั้งคู่ก็หนีซอมบี้มาจนถึงด่านฟ้านะครับ ก็คืออากิระเนี่ยจะพา เคนโจเนี่ยสวิงโดดข้ามตึกกันนะครับ ยาวเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ เมตรไอ้เหี้ยนึกว่า มนุษย์ต่างดาว อากิระเราเนี่ยก็คือโดดก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปก็คือเคนโจกูเกือบร่วงนะครับผมโอ้โหนึกว่ามะม่วง และแล้วทั้งคู่ก็มานั่งผิงเบียร์จิบไฟผิงไฟจิบเบียร์กันทั้งสองคนนะครับ อากิระเนี่ยก็ขอโทษเทนโจนะครับที่ว่าในเรื่องอดีตว่าเคนโจเนี่ยคุยแบบโม้นะครับโอ้อวดไปทั่วนะครับ แต่เคนหมวยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะว่าเรื่องนั้นมันโม้จริงนะครับผมก็คือจบนะครับสำหรับอนิเมะซอมบี้นะครับ สิ่งที่อยากจะทำก่อนตายหนึ่งร้อยสิ่งนะครับ ก็เออคลิปนี้ผมก็สปอยแค่ หนึ่งถึงสาม ตอนเท่านั้น อี พี หน้าจะสปอยถึง สามถึงหก ตอนก็รอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ